DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับเรามารับชมรายการ DB กันต่อนะครับ จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันอีกเช่นเคยครับ จัดทีมเฟียตายนะครับในซีซั่นนี้ เป็นทางด้านคุณเบฟครับจะเจอกับคุณซันมิสเตอร์ซันนะจากคลับซีกุมารส่วนคุณเบฟเนี่ยมาจากคลับ PSP เลยครับหรือว่า Prosper เนาะในรอบรองชนะเลิศครับทางด้านคุณเบฟชนะคุณ PP4 มา4-3 ส่วนคุณซันนะครับล้มทางด้านคุณจอมกระทามาได้3-1แล้วครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับ เรามาดูสถิติของทั้งสองคนกันก่อนนะครับ เริ่มที่ฝั่งคุณเบฟจากคลับ Prosper นะครับ เข้าชิงไปทั้งหมด 12 ครั้ง แล้วก็ได้แชมป์ไป 6 สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก 6 ครั้งเนาะ เป็น top rank อันดับ 14 แล้วครับในรายการ DB ส่วนคุณซันมิสเตอร์ซันนะครับ คลิปที่แล้วก็เพิ่งเข้าชิงไปครับ แล้วก็มาคลิปนี้ก็เข้าชิงอีกแล้วครับ เป็นการเข้าชิงเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะ ได้แชมป์ไป 5 สมัย แล้วก็รองแชมป์ไป 3 ครั้งนะครับ เป็น top rank อันดับ 18 ในรายการ DB เอาละครับคู่ชิงคู่นี้ครับ top rank เนี่ยถือว่าห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปครองได้สำเร็จ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณซันมิสเตอร์ซันกันก่อนนะครับ มาในแผน 5-1-2-1 long ball counter ครับ เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับเป็นปีเตอร์เช็คเนาะ3เซนเตอร์ครับอาราโคตูรามแล้วก็มาลดินี่ ด้านซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสด้านขวาจะเป็นฟีบรามนะครับผม ส่วนกลางรับคนเดียวจะใช้เป็นเวียร่ากลางรุกด้านซ้ายเป็นพาเวลเนตเวดส่วนด้านขวาจะเป็นจูดเบลลิงแฮมแต่ว่าตั้งเป็น CMF นะครับ และคู่หน้าเป้านะครับจะเป็นลุดกุลิตยืนคู่กับเซอร์เมลเอโตนะครับผม ส่วนฝั่งคุณเบฟนะครับมาในแผน 3-4-3 Possession Game นะ โอ้โห มาในแผนแปลกแหวกแนวเลยสำหรับคุณเบฟ ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิล3เซนเตอร์นะครับ มาเกเล่ไบโกมี่แล้วก็กัตตูโซโอ้โห มันไม่ใช่เซนเตอร์ทั้งนั้นเลยครับแม่แผงหลังเนี่ย ส่วนคู่กลางจะเป็นเซโก้บุตเกตยืนคู่กับเปียโลนะครับ ปีกซ้ายจะเป็นจูดเบลลิงแฮม ปีกขวาจะเป็นซีดอฟ ส่วนหน้าต่ำ2คนนะครับจะเป็นโมเมดซาร่ายืนคู่กับโยวันครับ ส่วนหน้าเป้าคนเดียวจะใช้เป็นเปเล่นะครับผม เอาละครับ โอ้โหสำหรับคุณเบฟนะถือว่าจัดแผนได้เซอร์ไพรส์มากในนัดนี้ มาในหลัง 3 นะ 3-4-3 ครับ แล้วก็3เซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพทั้งนั้นนะสำหรับคุณเบฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมเนี่ยจะปรับแผนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูการยืนระบบเกมเนาะว่าจะเป็นยังไงครับ เอาครับเกมเริ่มมาแล้วเป็นคุณซันได้เคลียร์ก่อนแล้วครับจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดอินเตอร์มิลานสีดำน้ำเงินนะส่วนฝั่งคุณเบฟจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวล้วนแล้วครับ จังหวะนี้คุณซันก็ลองหยอดเข้ามาติดที่พีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับ ฝั่งคุณเบฟเปลี่ยนออกมาที่จูดเบลลิงแฮม เอาละครับอังเดรียเปโล เปลี่ยนเข้าในมาแล้วครับยัดออกขวามาที่ซีดอฟ ดึงจังหวะนิดนึง เล่นกันสั้นๆแล้วครับลูกนี้จ่ายมาได้สวยโมเมซาลาจี้แล้วก็โอ้โหแม่ช้าไปหน่อยจะเป็นคุณซันได้สวนนะจังหวะนี้เมนเดสจี้มาแล้วครับเอโตวิ่งนำทางมาแล้วแต่ลูกนี้มาเกเลเล่เก็บกินนะโอ้โห เป็นเซนเตอร์จำเป็นแล้วครับมาเกเลเล่ เอาเกมไปกันต่อ มาดูฝั่งคุณเบฟกันบ้างครับระบบ 3-4-3 นะบอกเลยว่าโคตรจะแปลกครับแม่ในการแข่งเนี่ยไม่มีใครใช้กันเลยนะ คุณเบฟเอามาใช้เฉยเลยครับ มาดูว่าเพนี้จี้ออกมาแล้วครับดึงจังหวะย้อนกลับมาที่นูโน่เมนเดสตัดเข้าในมาแล้วครับหักเข้าขวาจะเล่นยังไงครับเวล่า ด้านขวาไม่มีจ่ายมาลูกนี้โอ้โหแม่โดนดักไปครับจะเป็นเกมสวนกลับของคุณเบฟดึงหนึ่งจังหวะแต่ลูกนี้แม่ช้าไปหน่อย มาต่อฟิลิปลามดีดโอ้โหแม่เมื่อกี้ครับลอดวางขามาเฉย เปียโลครับบุตเกต ครับได้เล่นกันสั้นๆสร้างจังหวะได้สวยจังหวะนี้ซีดอฟวนกลับมาตั้งกันใหม่ที่บุตเกต ยัดมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ยังประคองเกมมันอยู่ทั้งคู่ ยังไม่มีจังหวะจบนะ มาดูเพลย์ของคุณซันนั่นครับจ่ายช่องออกมาที่เอโต้จี้ออกมาลุดเดียปาดเข้ามา tap in แล้วก็เรียบอย่างอยู่โอ้โห เคลียร์ไปก่อนครับจูดเบล มาได้ทันเวลาพอดีครับบอกได้เลยว่าถ้าไม่สกัดเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะของคุณซันได้ tap in ได้เลยเมื่อกี้ เอาเกมไปกันต่อคุณซันจี้ออกมาด้านขวาไปสุดเส้นหรือเปล่าลองวาดเข้ามาโค้งๆแล้วก็ลูกนี้โอ้โห หลุดข้ามคานไปอีกครับจังหวะนี้ แต่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเตะมุมนะ น่าจะมีฉลับนิดนึงแล้วครับ เอาครับจะได้เข้ามาลุ้นอีกครั้งหนึ่ง โนโน่เมนเดสวิ่งจากซ้ายมาเตะขวางขวาจังหวะนี้ จะมีสูตรหรือว่าเปิดเข้าไปลุ้นครับวาดเข้ามาโค้งๆอ่ะเหลาโค้งลูกนี้โอ้โหแล้วก็แถว2เป็นเอโต้ที่เซฟจังหวะ2โอ้โหไม่ได้ยังขึ้น1ไม่ได้ยังแค่0ยังเสมอกันอยู่คู่นี้เกมไปกันต่อมาที่ฝั่งคุณซันมิสเตอร์ซันมาอีกแล้วจ้า ลุดกุลิตจะพลิกได้หรือไม่ตอกย้อนกลับมาที่เมนเดสได้จะจอก็ยังไม่ได้ครับโอ้โห 2-3 จังหวะต่อเนื่องครับแต่ว่ายังน้ำหนึ่งไม่ได้ส่วนคุณเบฟไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนหรือเปล่าดึงจังหวะช้าแล้วครับเปลี่ยนออกซ้ายมาที่จูดเบลจับบอลยาวไปหน่อยครับโอ้โหยังสวนไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ไปดักได้ครับบอลมาคอยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียไว้ไปเหมือนกันครับ จูดเบลลิงแฮมต่อมาที่ฟิลิปลาม ยัดมาให้ลุดกุลิตเอาแล้วครับจังหวะนี้มีเพื่อนรอด้านในสอดเข้ามาแล้วก็เป็นเอโต้เรียบลอย1-0ครับที่คุณซันขึ้นนำไปก่อนนะ โอ้โหบุกอยู่พักใหญ่แล้วครับ พยายามจะหาประตูขึ้นนำไม่ได้นะประมาณ 3-4 จังหวะได้ครับสุดท้ายก็เอาจนได้เลยฮะ เป็นนาทีที่ 29.29 ด้วยนะเวลาสวยจัดอะดูว่าลูกนี้โอ้โหหลัง3มันเหมือนจะหลุดง่ายไปหน่อยนะจังหวะนี้ โอ้โห เอาละครับ1-0ครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการนะเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้น เป็นลุดกุลลีครับยิงขึ้นนำไปก่อนนะยิงขึ้นนำเปดี้นะ หมายถึงชื่อครับของคุณเบฟเนี่ยเป็นเปดี้888ครับส่วนคุณซันนะลุดกุลลิตแล้วครับ <laughs> ใช้ชื่อนักบอลมาตั้งชื่อเลยครับ ปีเตอร์เช็คครับหัวยาวขึ้นหน้ามา เก็บไม่ได้ครับเป็นโอกาสของคุณเบฟจะนับหนึ่งได้หรือเปล่าเซโก้บุตเกตดึงจังหวะย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ลูกนี้ยัดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ พาเวลเนตเวด เอโต้แล้วครับได้ one two กับเนตเวดจังหวะนี้จี้ fake shot ไปต่อเอาแล้วครับได้ไปสุดเส้นลองตีโค้งกลับมาแล้วก็ปาดเข้ามาลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ยิงครับ จังหวะแถว2คุณเบฟก็ยังสวนไม่ได้ มาที่เอโต้จะพลิกได้หรือเปล่าพลิกไม่ดีเท่าไหร่ครับไปติดที่แบโกมี่ซะก่อน เอาครับเป็น play ของคุณเบฟบ้างครับเปลี่ยนออกซ้ายมา ถือว่าคุณเบฟเนี่ยโอ้โหเล่นเสียงมากในเกมนี้ใช้ระบบหลัง3แล้วก็เซนเตอร์แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพทั้งนั้นเนาะเขาเรียกว่าโอ้โหเอามาลองทีมหรือเปล่าแต่ว่าเอามาลองในนัดชิงแบบนี้เนี่ยก็โอ้โหจิตใจเนี่ยทำด้วยอะไรอะ <laughs> เพราะว่าปกติที่ผมพาคุณเบฟมาเนี่ยไม่เคยใช้แผนนี้เลยนะแล้วก็ไม่เคยใช้แผงหลัง3คนนี้ด้วยอะ ปกติก็จะมาแบบ 4-2-1-3 4-2-2-2 ทั่วไปครับที่เขาใช้เล่นกันเนาะสำหรับนักแข่งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยโคตรจะเซอร์ไพรส์เลยครับเอาครับได้ stunning แล้วก็เรียบร้อยมาเหมือนกันเอาดิ แผนนี้ก็ยิงได้เว้ยโอ้โห ไปเล่สุดคม ดูครับจังหวะนี้ ดึงซ้ายดึงขวาจ่ายออกมาเปเล่ตัดเข้าในแล้วก็ stunning ครับโอ้โหสุดคม คมจัดครับเพนี้ เป็น1-1เลยครับแม่ดีวีพูดมากอยู่ได้เมื่อกี้ คุณเบฟยิงเข้าให้ครับ ครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่1-1ครับฝั่งคุณซันจ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลา 45 นาทีเป็นเปดี้888 1ลุดกุลิต1ฮะ ยังเสมอกันอยู่แล้วครับโอ้โห ฝั่งคุณเบฟเนี่ยรู้สึก
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
ว่าเหมือนจะได้ยิงเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น สกอร์ได้เลยอะ ส่วนฝั่งคุณซันเนี่ย โอกาสยิงประมาณ 4-5 ครั้งได้แล้วตอนนี้แต่ว่าก็ยังเป็น1ประตูเช่นกันแหละครับ
Substitution.
เอาครับเรากลับมาชมกันต่อในช่วงครึ่งหลัง สลับฝั่งไปเรียบร้อย มาดูกันครับว่าคุณเบฟจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าหรือว่ายังใช้แผนนี้อยู่เนาะน่าสนใจเลยทีเดียว เมานินี่ครับเก็บได้เปลี่ยนออกขวามาสวยครับยังแม่นกับฟิลิปลาม ได้จี้หรือเปล่าจังหวะนี้ดึงจังหวะย้อนกลับมาลูกนี้ 50-50 ยังถึงอะโอ้โหย้อนได้น่ากลัวมากลูกนี้ ลุดกุลิต ออกมาเบลลิงแฮม ขวามาที่ฟิลิปลามดึงเบรกมือกลับมาก่อนครับย้อนกลับมาลูกนี้เน็ตเวดจะพลิกได้หรือเปล่าดีไซด์ก่อยออกมามาที่เมนเดลูกนี้จี้เข้าในมีพื้นที่มีเวลาได้จี้แล้วครับจ่ายลูกนี้แม่มีฉลับนิดนึงอะแต่ว่าเอโต้ไปฉกมาได้แล้วก็เป็นโอกาสของคุณซันเปิดฉลับหลุดออกหลังไปอะ เอาครับยังไม่ได้จบแล้วครับเพลงนี้เป็นลูกเตะมุมเท่านั้น พาเวลเน็ตเวด จะเปิดด้วยเท้าขวาบอลโค้งเข้าหากรอบประตูวาดเข้ามาโค้งรุดกุลิตเรียบร้อยครับโอ้โห เตะมุมเด็ดจัดครับรุดกุลิตนี่ครับไอ้หนุ่มผมเปียบ โอ้โห แม่คลิปที่แล้วเนี่ยก็ยิงเตะมุมนะคุณซันเนี่ยที่เจอคุณพีนะใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะบอกเลยคลิปนั้นโคตรจะมันนะดูจังหวะนี้เปิดย้อนมาแล้วก็โอ้โหได้ขึ้นโขกแบบคนเดียวไม่มีใครประกบด้วยนะ สุดท้ายก็เป็นรุดกุลิตครับโขกสะบัดเข้าไปลูกนี้ เอาครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับฝั่งคุณซันมิสเตอร์ซัน เป็นคุณเบฟที่ต้องตามอีกครั้งหนึ่งแล้วครับมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่แต่จังหวะนี้คุณซันมาอีกแล้วรุดกุลิตเปลี่ยนออกซ้ายมาที่นูโน่เมนเดสครับจะติดเครื่องหรือเปล่าดึงกลับมาก่อนครับ มาที่เวล่า ยัดมาได้สวยจะพลิกได้หรือเปล่ารุดกุลิตเอาละครับได้เปิดช่องลูกนี้แม่ไปจ่ายให้จูดแล้วลูกนี้ ถ้าจ่ายให้เอโต้อาจจะหลุดครับจังหวะเมื่อกี้ เกมไปกันต่อฝั่งคุณเบฟจะได้สวนจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้เปเล่ก็จับบอลไว้ไม่ได้ครับแม่ first touch ไม่ดีเท่าไหร่ฝั่งคุณซันมาแล้วริมเส้นด้านขวาฟิลิปลามจี้ออกมามาที่ลุดกุลิตได้ใส่ขวาเรียบโอ้โหเป็นใส่ซ้ายครับ stunning เมื่อกี้แม่ติดบล็อกซะก่อน หาฝั่งคุณเวฟยังไม่ได้สวนเหมือนกัน มาตอบเอโต้เล่นกันสั้นๆเนตเวนเรียบ ลอย ลอยแรง ลอยแรงน้องบ้าวโอ้โห เน็ตเวทครับ ยิงประตูให้กับคุณซันเป็นประตูที่3ลูกนี้ดูว่าฝั่งคุณเบฟจะสวนก็สวนไม่ได้นะโดนตัดกลางทางแล้วก็เป็นเน็ตเวทครับโอ้โหใส่ขวาแบบเลียดๆเข้าไปเลยลูกนี้ ถือว่าเป็นจังหวะ quick counter ที่สุดจะคมครับ เอาละครับแบบนี้ก็จะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณเบฟ S10 แล้วครับหรือว่าเบฟ S10 นะ โอ้โหเป็น3ประตูต่อ1ไปแล้ว คุณซันเนี่ยเพิ่งเข้าชิงไปซีซั่นที่แล้วนะเจอคุณ PPC แต่ว่าก็พลาดท่าแพ้ไปนะ แล้วก็คู่นั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมรับเนี่ยโคตรจะดีกันทั้งคู่คุณพีเจอคุณซันครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะคุณซันเข้ามาชิงอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูกันว่าจะแก้มือได้หรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้ครับนำอยู่3ประตูต่อ1ซะด้วยครับ จะเป็นงานแก้ของคุณเบฟแล้วครับมาดูกันว่าจะแก้รูปแบบลูกเกมออกมาได้ดีแค่ไหนจะกลับมาได้หรือไม่ฮะ ลูกแรกเนี่ยต้องมาก่อนนะต้องไล่มาให้ได้ครับ แม่ในเกมนี้เนี่ยต้องชมคุณซันเลยครับพอคุณเบฟจะสวนเนี่ยคุณซันก็รีบเอาบอลกลับมาครองได้ไวนะ ทำให้เกม quick counter ของคุณเบฟเนี่ยยังไม่ทำงานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าฝั่งคุณเบฟเนี่ยก็เล่นระบบหลัง3นะพอขึ้นไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยพอโดนสวนกลับก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ หลังมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับผม เอาครับเรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือ เป็นฝั่งคุณเบฟได้เคลียร์ เปลี่ยนออกซ้ายมา วินิซิอุสครับ สีดอฟเล่นหนึ่งจังหวะจ่ายออกมาวินิเอาละครับไม่ล้ำหน้าซะด้วย fake shot ไปต่อสุดเส้นลูกนี้แล้วก็หลุดออกหลังไปอ่ะโอ้โห เป็นเตะมุมครั้งแรกของคุณเบฟเอสเทนครับ จะเล่นโดยเท้าซ้ายครับลูกนี้ เลียโนเลเมสซี่ จะมีสูตรหรือเปล่าเท้าซ้ายเรียกเพื่อนมา2คนเล่นสั้นมาแล้วครับเดี๋ยวเปโลตอกส้นออกมาลูกนี้โอ้โหจะให้กับเอเดนาซาแต่ว่าโดนอ่านซะก่อนครับ กัตตูโซ แบโกมี่ครับมาเกเลเล่ลูกนี้โอ้โหจ่ายไม่ดีเท่าไหร่มีฉลับนิดนึงฝั่งคุณซันจะสวนจะปิดเกมนี้ได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านกัตตูโซ ฝั่งคุณเบฟเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพทั้ง3คนเลยนะเอามายืนเซนเตอร์ครับโอ้โห จิตใจเนี่ยต้องทำด้วยอะไรครับ สุดจัดนะแท้ เอาครับมาตอบจะนับ2ได้หรือไม่ งัดออกมา ลูกนี้โดนอาราโคจิ้มไปครับ ตอนนี้ก็เป็น3-2นะฝั่งคุณซันก็ไม่เร่งไม่รีบแล้วล่ะครับเพราะว่านำอยู่เนาะ ส่วนคุณเบฟก็พยายามจะเร่งเกมตอนนี้จ่ายออกมาเมสซี่ลูกนี้เบียดกันอยู่แล้วก็เรียบร้อยโอ้โห เลียโนเมสซี่ครับยิงตีตื้นมาแล้วเป็น2-3ไล่มาเหลือช่องว่างเพียงแค่ตุ้งเดียว ดูว่าจังหวะนี้ฝั่งคุณซันเสียเหมือนกันครับเสียบอลกลางทางส่งต่อให้กับเมสซี่แล้วก็เอียงด้วยซ้ายแปรนิ่มๆเข้าไปอะ เอาละครับไม่แน่ไม่นอนละครับแบบนี้ ไล่มาเหลือช่องว่างเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะ เวลาเนี่ยยังพอมีนะ เอาเกมไปกันต่อ เน็ตเวท จ่ายช่องขนานมาได้สวยครับเอโต้จะพลิกหรือเปล่าต่อกลับมาที่เมนเดส จีเข้าในแล้วครับไอ้ซ้ายนรกไอ้ซ้ายทรพีจีออกมา double touch ใส่ขวาลงนี้โอ้โหแม่โดน stun ไว้ก่อนครับ คุณเบฟจะสวนหักเข้าซ้ายมาแล้วครับด้านซ้ายมีว่างออกมาที่วินิซิอุสจูเนียร์จีออกมาครับเอาละครับไอ้หนุ่มผิวสีลูกนี้ลองงัดเข้ามาแล้วก็ฉลับครับโอ้โหยังไม่ได้โจจังหวะ quick counter ของคุณเบฟ โดนคุณซันเนี่ยทำลายจังหวะไปก่อนนะ แต่ว่ายังได้เตะมุมเนาะ มีการอยู่รับฝั่งคุณซันเพราะว่าหลังจากโดนลูกที่2เนี่ยเริ่มจะดูไม่ดีแล้วครับต้องหยุด stop เกมรุกของคุณเบฟไว้ก่อนนะตอนนี้ เอาเอ็ดการ์ดาวิดลงมาครับเอามาเป็นกองกลางด้านขวาเอามาประกบวินนี่หรือเปล่าเพราะว่าฝั่งคุณเบฟเนี่ยเอาวินนี่ลงมาแล้วก็เริ่มจะแผงฤทธิ์แล้วละครับตอนนี้ แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นโยวันครับเนาะโอ้โหฝั่งคุณเบฟโอ้โหแผนอะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีทางเลือกมีแต่ทางลุยครับ ยัดหน้าไป6ตัวเมื่อกี้ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูได้ครับ โอ้โหทิ้งหลังไว้3คนแล้วก็กลาง2คนหน้า5คนครับ3 3 2 5แล้วตอนนี้ โอ้โหนี่ถ้าเอาผู้รักษาประตูขึ้นมาได้เนี่ยผมว่าน่าจะเอาขึ้นมาแล้วโอ้โห เอาครับมาดูกันว่าเกมรุกของคุณเบฟจะทำงานหรือเปล่าครับ ต้องแลกมาด้วยแผงหลังที่รั่วครับตอนนี้ เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสี่ยงนะเสียมากเสียน้อยครับก็เสี่ยงเหมือนกันครับตอนนี้ เดี๋ยวเปโลจะเปิดเตะมุม วาดเข้ามาโค้งๆที่เสา2จุดนัดพบลูกนี้มงชงออกมาแล้วก็ไม่ได้เอาละครับแบบนี้ก็จะเป็นงานสวนของคุณซันงัดยาวๆขึ้นหน้ามาที่เอโต้แล้วก็ล้ำหน้าซะก่อนนะโอ้โห จะสวนไม่ได้จังหวะนี้ แม่เนี่ยครับโอ้โหถ้าจ่ายตั้งแต่ครึ่งสนามเนาะ จะไม่ล้ำอย่างแน่นอนนะแต่ว่าจ่ายช้าไปหน่อยจังหวะนี้ ครับเกมไปกันต่อฝั่งคุณเบฟอีก9นาทีเท่านั้นครับทิ้งแผงหลังขึ้นมาบุกแล้วครับตอนนี้ใช้กองหน้า6คน เดี๋ยวเปโล ลุดกุลลิตแล้วครับดึงซ้ายดึงขวาหาช่องยังไง fake shot กลับมาก่อน ฝากมาที่มาเกเลเล่เอ้ยเป็นซีดอลขออภัยเบลลิงแฮมเอาละครับวนมาได้สวยจะหาช่องยิงได้หรือเปล่าเมสซี่โยกออกมาลุดกุลิตใส่ขวาเรียบอย่างอยู่ ติดบล็อกสกอร์นะจังหวะนี้ โอ้โหฝั่งคุณซันมาต่อเนื่องลูกนี้จี้กันอยู่กลางสนามเป็นฝั่งคุณเบฟเก็บได้ยังได้บุกต่อเนื่องครับเพลงนี้ออกมาเมสซี่เลีโอเนลเมสซี่โดนปั๊มไปก่อนไม่ได้บุก แล้วก็เอาบอลมาคลองอีกแล้วบุกอย่างหนักแล้วครับตอนนี้ฝั่งคุณเบฟจี้ออกมาวินนี่แล้วก็ฟิลิปลามาตัดหน้าซะก่อนครับยังไม่ได้จบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ฝั่งคุณซันจะสวนได้ หรือเปล่า
There will be 5 minutes added time.
ออกมาที่โยวันครับด้านซ้ายนูโน่เมนเดสแล้วก็ผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลา5นาที 5 minute time ต่อจากนี้ไปอะ จะมีนาทีบาปหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคุณซันฝังสกอร์ที่4ได้ครับตรงนี้เอโต้จ่ายออกมาเอ็ดการ์ดาวิดลานแนนชิปมาที่เอโต้จุดนัดพบลูกนี้ก็ไม่ได้ครับเก็บบอลเล่นไม่ได้เอาฝั่งคุณเบฟรีบเล่นเลยครับจังหวะนี้ ปีเตอร์ชาไมเคิล ยืนเล่นสั้นมาแล้วครับซีดอฟไปครับสั่งเพื่อนบุกเกมแล้วก็จังหวะนี้แม่เสียบอลไปครับฝั่งคุณซันแบบนี้ก็เข้ามุมชงย้อนกลับมา จะได้หรือเปล่าตัดเข้าในมาสวยแล้วก็ยับเบิลทัดลูกนี้ก็ยังไม่ได้ยิงจังหวะ2เป็นฝั่งคุณเบฟตัดได้เอาละครับจะได้สวนลูกนี้ทันหรือเปล่าแล้วก็ไม่ทันครับ ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณซันมิสเตอร์ซันครับแก้ได้สำเร็จครับเอาชนะทางด้านคุณเบฟไปได้3-2แบบสุดมันโอ้โห แม่ในเกมนี้ครับต้องชื่นชมฝั่งคุณซันเลยครับเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากแล้วครับส่วนฝั่งคุณเบฟต้องนับถือหัวจิตหัวใจนะใช้แผงหลังแบบโอ้โห โคตรจะเซอร์ไพรส์คนดูแล้วบอกได้เลยแล้วก็เล่นหลัง3ด้วยเนาะ สุดท้ายก็เป็นคุณซันแล้วครับที่เอาชนะไปได้3-2นะแล้วก็เป็นคู่ชิงที่โคตรจะมันนะคู่นี้เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณซันมิสเตอร์ซันด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่6ของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนฝั่งคุณเบฟนะครับเป็นรองแชมป์สมัยที่7ไปแล้วตอนนี้ยังไงก็ถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DBE Football กันด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DBE Football หรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ